สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องครูนุกชาแนลอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของยังอยู่ที่การบวกอยู่นะคะนักเรียนแต่จะเป็นการบวกอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะการแสดงวิธีการบวกจำนวน3จํานวนที่มีผลบวกไม่เกิน1,000นนะคะในคราบที่แล้วเป็นการหาผลบวก ของจำนวน3จํจำนวนนะคะแต่วันนี้เป็นเรื่องของการแสดงวิธีการบวกจำนวน3จํจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน1,000งมงไหมคะ,ะถ้าไม่งงเราก็ไปดูต่อได้เลยนะคะเชื่อว่าครั้งที่แล้วนักเรียนหลายๆคนคงจะดูคลิปในช่องของคุณครูคุณลูก h ช n แนลไปแล้วนะคะในรอบที่แล้วเนาะ คราวนี้เราก็มาดูการแสดงวิธีทำกันบ้างนะคะค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมได้เลยค่ะพร้อมกันรด้ยังคะไปเรียนรู้พร้อมกับครูลุกกันเลยค่ะ บวกจำนวนสามจำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งพันวันนี้คุณพ่อพาทั้งพลอยไปดูสวนผลไม้ของคุณลุงที่ต่างจังหวัดครับน้องๆเป็นยังไงบ้างจ้าน้้งพลอยไม่เจอกันนานเลยนะสบายดีไหมสวัสดีสสดคุณลุงสิจาลูกสวัสดีค่ะคุณลุงวันนี้คุณพ่อพาหนูมาดูสวนผลไม้ที่ใหญ่จังเลยนะคะใช่จ้า ที่นี่มีผลไม้เยอะแยะเลยก่อนที่น้องพลอยจะมาถึงลุงก็ไปเก็บส้มมาได้ตะกร้าใหญ่เลยยังเหลืออีกเยอะเลยเดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับพอดีวันนี้ว่าก็เลยพาน้องพลอยมาชมสวนผลไม้พลอยช่วยด้วยนะคะคุณพ่อได้จ้าเดี๋ยวเราเอาตะกร้าไปเก็บส้มกันดีก,กว่าพลอยเก็บแถวนี้นะลูกพ่อจะไปเก็บอีกฝั่งจ้า น้องพลอยกับคุณพ่อกำลังเก็บส้มอยู่นั้นเรามาทบทวนการบวกจํานวนที่เป็นหลักสามจำนวนกนันดีกว่าครับสมมุติว่าพี่มีส้มอยู่สามผลมะพร้าวสองผลและมะม่กงหกผลจะรวมกันได้ทั้งหมดกี่ผลครับวิธีคิดนะครับให้น้องๆนําจํานวนสองจำนวนมาบวกกันก่อนแล้วนําผลบวกที่ได้ไปรวมกับจํานวนที่เหลือเริ่มกันเลยนะครับนำสามไปบวกกับสองเท่ากับห้า แล้วนำ5ไปบวกกับจำนวนที่เหลือลก็คือ6จะได้เท่ากับ11ครับน้องพลอยมาถึงเร็วจังลูกพ่อเก็บส้มได้243ผลและน้องพลอยะจ๊ะเก็บได้กี่ผลพลอยเก็บได้82ผลเองค่ะน้อยกว่าคุณพ่อค่ะแล้วส้มที่ปุณลุงเก็บมาได้กี่ผลล่ะคะลุงเก็บได้341ผลจ้ะ คุณลุงเก็บได้มากกว่าคุณพ่ออีกแล้วถ้าเอาสองมารวมกันจะได้ทั้งหมดกี่ผลคะต้องลอ,ลองหาผลบวกดูไม่จ้ะการบวกสามจำนวนก็ใช้วิธีเดียวกับการบวกจำนวนสองจำนวนคือบวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันเข้าด้วยกันถ้าผลบวกของจำนวนในหลกักใดเป็นจำนวนที่มีสองหลกักให้ทดจำนวนที่รบสิบไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือจาก ลอยจะลองคิดดูนะคะต้องเขียนเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนจากนั้นบวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันเข้าด้วยกันโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน3บวกส,วกสเท่ากับหแล้วนำหามาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ1จะได้เท่ากับ6ใส<จ>่6ในหลักหน่วยต่อมา ก็หาผลบวกในหลักสิบสี่บวกแปดเท่ากับสิแล้วนำ12มาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ4จะได้เท่ากับสิหซึ่งเป็นเลขสองหลักให้ใส่6ในหลักสิบแล้วทดจำนวนที่ครบ10ิบคือหนึสไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือก็คือหลักร้อยนั่นเอง ต่อมาก็หาผลบวกในหลักร้อย2บวก3เท่ากับหแล้วนำหไปบวกกับจำนวนที่ทดไวหนึ่งจะได้เท่ากับ6ใส่6ในหลักร้อยดังนั้นผลรวมของส้มทั้งหมดจะได้666ผลค่ะลุงเก่งมากจ้ะน้องพลอยขอบคุณค่ะลุง มีอะไรที่พลอยช่วยอีกไหมคะพลอยอยากเก็บผลไม้อื่นอีกค่ะไม่จ้ะถ้าน้องลอยยังไม่เหนื่อยแล้วก็ลุงจะให้เก็บมะม่วงคราวเนี้ยลุงจะไปเก็บด้วยนะจ้ะเดี๋ยวเราแยกกันไปเก็บนะค่คกลรามาพบกันอีกแล้วนะครับน้องๆคราวนี้พี่เครื่องหมายบวกมีวิธีการหาผลบวกของจำนวนในแต่ละหละักเพื่อให้ได้คําตอบที่เร็วกว่าครับ ให้น้องๆดูว่ามีจํานวนคู่ใดรวมกันได้ครบสิบถ้ามีให้หาผลบวกของจํานวนนั้นก่อนแล้วจึงนําไปบวกกับจํานวนที่เหลือครับตัวอย่างนะครับถ้าพี่มีแตงโม8ผลมังคุด6ผลและทุเรียน2ผลถ้าเอาผลไม้ทั้งหมดมารวมก,กันจะได้กี่ผลครับน้องๆเห็นไหมครับว่าเมื่อนำ8บวก2จะเท่ากับ10จากนั้นนำ10ไปบวกกับจํานวนที่เหลือคือ6 จะได้เท่ากับ16ครับวิธีนี้จะทำให้เราหาคำตอบได้เร็วขึ้นนะครับน้องๆคุณพ่อคะตอนที่ลอยกำลังจะเก็บมะม่วงหมดแดงตัวใหญ่กับลอยด้วยค่ะเจ็บมือเอยลอยเลยเก็บได้แค่29ผลเองค่ะไม่เป็นไรจ้าพ่อเก็บได้เยอะเลยได้352ผล ได้เยอะแล้วจับทอ,อยก็เนี้ยลุงก,ก็เก็บได้น้อยกว่าเดิมได้มา260ร้กแปคนเกาถ้าเอามามว่วงมารวมกันจะได้ทั้งหมดกี่ผนนะล้อยคิดให้ทับลุงต้องเขียนเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันที่ตรงกันก่อนแล้วก็นําเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกันโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน2บวกกับแป ได้สิแล้วนำส0ไปบวกกับจำนวนที่เหลือคือ9จะเท่ากับ19ซึ่งเป็นเลข2หลักให้ใส่9ในหลักหน่วยแล้วทดจำนวนที่ครบ10คือ1นึ่สไปรวมกับจำนวนที่มีในหลักถัดไปทางซ้ายมือคือหลักสิต่อไปก็มาหาผลบวกในหลักสิบวก5เท่ากับ7แล้วนำเจ มาบวกกับจํานวนที่เหลือคือ6จะได้เท่ากับ13แล้วนำา3 3ไปบวกกับจํานวนที่ทบไว้อีกหนึ่งจะได้เท่ากับ14ซึ่งเป็นเลขสองหลักให้ใส่4ในหลัก10แล้วทดจํานวนที่ครบ10คือ1นสไปรวมกับจํานวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือก็คือหลักร้อยนั่นเองต่อไปก็มาหาผลบวกในหลักร้อย 3ามบวกสเท่ากับ5แล้วนำห้ไปบวกกับจำนวนที่ทดไว้อีกหนึ่งจะได้เท่ากับ6ใส่6ในหลักร้อยคุณลุงคะร้อยหาผลรวมของมะม่วงได้ทั้งหมด649้อผลค่ะเก่งมากเลยจ้ะวันนี้เราเก็บส้มกับมะม่วงไปแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บชมพู่กันต่อเลยนะได้ คุณพ่อเก็บมาเยอะๆเลยนะคะจ้าน้องลอยกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับน้องที่เครื่องหมายบวกจะมาบอกกับน้องๆว่าการบวกจํานวนสามจำนวนผลบวกของจํานวนในแต่ละหลักอาจมากกว่าที่สิแต่น้อยกว่า3ามิเนื่องจากเลขโวที่มากที่สุดคือเลขอะไรครับน้องเลขเก้านั่นเองนะครับดังนั้นผลบวกที่มากที่สุดในแต่ละหลักก็คือ เก้าบวกเก้วกเกาเท่ากับยี่สครับเพราะฉะนั้นตัวทดของน้องๆอาจจะเป็นเลขหนึ่งหรือเลขสอก็ได้นะครับตอนนี้เรากลับไปดูน้องพลอยกันต่อนะครับว่าเก็บชมพูไดย้ยอะแค่ไหนมาถึงพร้อมกันเลยนะจ๊าน้องพลอยแต่รอบนี้ลุงเก็บได้น้อยได้มา167่งผลสงสัยจะหมดแรง คุณลุงน่าพักผ่านกันนะครับคุณลุงได้น้อยแต่รอบนี้พลอยเกบได้มากกว่าเดิมค่ะได้มา199ผลเยอะขึ้นจังพลอยพ่อได้มา358ผลเดี๋ยวพลอยคิดจำนวนชมพู่ทั้งหมดไว้ให้คุณลุงด้วยนะลูกได้ค่ะคุณพ่อต้องเขียนเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน แล้วก็นำเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกันโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน7จบวกกับ9 <6 S 1> ได้16แล้วนำา6 6ไปบวกกับจำนวนที่เหลือคือ8จะเท่ากับ24ซึ่งเป็นเลข2หลักให้ใส่สในหลักหน่วยแล้วทดจำนวนที่ครบ10คือ20ไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือ คือหลักสิบใช่ไห้คะคุณพอ่อใช่จะพลอยตัวทดต้องเป็นเลขสองเรามีจำนวนครบสบอยู่สองสต่อไปอก็มาหาผลบวกในหลักสิบหกบวกเเท่ากับสิหแล้วนำสิบหมาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ5จะได้เท่ากับ20แล้วนำยี่ไปบวกกับจำนวนที่ทดไว้อีกสอง จะได้เท่ากับ22ซึ่งเป็นเลขสองหลักให้ใส่สองในหลักสิบแล้วทดจำนวนที่ครบ10คือสองไปรวมกับจำนวนที่อยู่ในหลักถัดไปทางซ้ายมือก็คือหลักร้อยนั่นเองค่ะต่อไปก็มาหาผลบวกในหลักร้อยหนึบวกหเท่ากับสองแล้วนำสองไปบวกกับจำนวนที่เหลือคือสาม จะได้เท่ากับ5แล้วนำหไปบวกกับจำนวนที่ทดไว้อีก 2, 2> จะได้เท่ากับ7ใส่ 7, ใ,ส7ในหลักร้อยคุณลุงคะชมพู่รวมกัน,<ใ>นได้ทั้งหมด724ผลค่ะขอบใจมากนะน้องพลอยที่ช่วยคิดจำนวนชมพู่ให้ลุงเดี๋ยวลุงจะเอาส้มมะม่วงแล้วก็ชมพู่ไปขายที่ตลาดจา้ะ ไม่เป็นไรค่ะลอยอยากช่วยคุณลุงจริงๆค่ะแต่วันนี้พลอยกับคุณพ่อต้องขอตัวกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเอาโซ่ม่าม่วงผมผู้ไปฝากพี่ชายกับคุณแม่ที่บ้านนะจ๊ะท้องลอยแล้วหวกงว่าก็มาเพี่อไปสวนของลุงดีนะจ๊ะสวัสดีจ้ะเป็นอย่างไม่ยา,ไมยากเลยใช่ไหมครับการหัวตัวเลขที่มี่สามหลักถ้าน้องๆฝึกคิดบ่อย จะทำให้คิดได้ถูกต้องและรวดเร็วขึ้นแน่นอนครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปาาหาผลไม้หวานๆกินก่อนนะครับสวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างคะจบไปแล้วสำหรับวิดีโอดีๆนะคะวันนี้เราก็มาดูภาระง,งานที่คุณครูมอบหมายกันนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในรายวิชาคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งหน้า41แล้วก็42ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ชั้นประถมศึกษาปีที่2กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ซึ่งจัดทำโดยสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามโครงการแท็บเล็ต p ีเพื่อการศึกษาไทยค่ะที่มอบวิดีโอดีๆให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ,ะวันนี้ครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ